วันนี้พวกเรา EaterOat จะมาเดินตามหาร้านหมูกระทะเสาไฟฟ้ากัน
พี่ตอนนี้เปิดไหมเอ่ย
ยังไม่ได้เปิดค่ะเปิดอาทิตย์หน้าของมันแพงอะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยอะจ้ะ
ในยุคที่ทั้งหมูทั้งน้ำมันแพงแบบนี้ จะมีร้านหมูกระทะเสาไฟฟ้าเหลือรอดอยู่หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกันได้ในคลิปนี้เลย
นู่นมันต้องแถวๆหน้าหมู่บ้านนู่น
ลูกพี่บอกว่าไม่ต้องหาไปโรงพักก่อน ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า ซื้อบ้านมาซื้อศุภาลัย
ว่าใช่แน่ อันนี้ใช่แล้ว มาชัดเลย
อะไรชัดเลยอะ
คำเดียวศุภาลัยเนี่ย ชัดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ
EaterOat ครับผม
ครับผมนะฮะวันนี้เราจั่วเข้าประเด็นแบบไวๆเลยเพราะว่าดูทรงและคลิปนี้น่าจะเยื่นยาว
นานแน่
แน่นานชัวร์วันนี้มีคนชวนเราไปกินหมูกระทะที่บ้านปกติชวนไปกินหมูกระทะที่บ้านเนี่ยต้องใครเพื่อนชวนญาติชวน
ครับ
หรือว่าครอบครัวชวนอย่างงี้หรือว่าพวกมึงว่าวันนี้พวกมึงชวนกูมาเนี่ย
โอ้ผมไม่ชวนพี่แน่
ชวนกูไปบ้านหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เข้าบ้าน
กินหมูกระทะ
ผมหมดบ้านแน่
วันนี้ศุภาลัยเป็นคนชวนเราไปกินหมูกระทะที่บ้านครับทุกคน
บ้านเนี่ยนะบ้านเขาชวนเหรอเฮ้ยผมจะซื้อบ้านพอดีเลย
กะเพราหมูกรอบมึงยังผ่อนป้าออฟฟิศอยู่เลย
<laughs> ยังไม่หมดเลยนะ
อันนั้นเหลือ7 งวด
เป็นไงระดับช่องเราเดี๋ยวนี้แบรนด์ใหญ่ๆโตๆระดับประเทศเขาก็ต้องชวนเราไปกินข้าวแล้ว เพราะว่าศุภาลัยตอนนี้เขามีออกแบบบ้านสไตล์ใหม่ออกมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทย
อ่า
แล้วก็ภูมิอากาศ
อ่า
ภูมิประเทศแบบประเทศไทยก็คือศุภาลัย Tropical Modern Series Tropical รู้จักไหม
รู้จักโรงพยาบาลเนี่ย
อันนั้นมัน hospital ไอ้ป้า
เอาเหรอไปกัน
Tropical ก็คือแบบอากาศแบบร้อนอ่ะอากาศร้อนชื้นเผลอๆเมืองไทยเราเลย tropical ขึ้นไปแล้วนะ ต้อง
ซุปเปอร์เพิ่มซุปเปอร์เข้าไป
super tropical go to hospital คือศุภาลัย Tropical Modern Series เนี่ย
อ่า
มันเป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ของภูมิอากาศภูมิประเทศแบบบ้านเรา
จากร้อน
ก็คืออากาศร้อน
ครับผม
นะครับผมศุภาลัยเขาก็เลยออกแบบบ้านมาให้แบบกว้างขวางโปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวกรูปแบบบ้านเขาเน้นความเป็น modern มากขึ้นตอบโจทย์แบบคนยุคใหม่วันนี้เนี่ยเขาก็เลยอยากให้เราไปช่วยรีวิวหน่อย
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจัดคอนเทนต์หมูกระทะให้เลยหมูกระทะ keyword หนึ่งที่คนชื่นชอบแล้วก็ search หาบ่อย
ครับพี่
ก็คือหมูกระทะเสาไฟฟ้า
อ่า
อ๋อเอ อ
เสาไฟฟ้า
ฮะ
ถ้าเราอยากกินหมูกระทะเสาไฟฟ้าแบบ original
ครับ
แบบ OG
อ่า
เราจะต้องไปเดินตามที่เสาไฟฟ้าฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนฮะ กับการเดินตามหาหมูกระทะเสาไฟฟ้าของแท้เสื้อตัวใหม่
อ่า
ไปรีวิวบ้านรูปแบบใหม่
อ่า
ของศุภาลัย
ไหลอะไรล่ะ <laughs> ศุภาลัยดิ
คุณเน้นของจองก่อน
อ๋อเล่นไหลไว้ก่อน
<laughs> ศุภาลัย
โอ้โหไปไหลซะแล้ว
มันไออ่ะ ครับผมไปดูกันฮะว่าคลิปวันนี้
ครับ
จะเยินยาวขนาดไหนแล้วเราจะสามารถตามหาไอ้หมูกระทะที่แปะโฆษณาบนเสาไฟฟ้าได้ไหม
บอกได้คำเดียว
ว่า
ฟ้ามืด
<laughs> ไปไปไปรีบไปรีบไป
แค่นี้แหละ ฮะ
แล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ศุภาลัยไพร์บางใหญ่นะครับผมเหมือนบูมทลิตไหมตอนนี้
เฮ้ยชัดเจน
ไม่ใช่เลยนะ
ไหนๆเรามาถึงแล้วเราให้พี่เขาพาชมบ้านสักนิดหนึ่งไหม
ดีเลยเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยจะได้ดูบ้านไปทีเดียวเลย
ของมึงกะเพราหมูกรอบมึงยังผ่อนป้าเขาไม่หมดเลย
เฮ้ย7 งวดเองเดี๋ยวก็หมด
ไข่ดาวเขายังบอกมึงยังผ่อนเหลือ3 งวดอ่ะ
อันนั้นเดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียว
แล้วก็แล้วผ่อนกะเพราหมูกรอบจบปุ๊บ
ไข่ดาวเสร็จปุ๊บ
นี่ไงมึงลองยืนกอดอกดิ ดึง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 
พี่ว่าผมร้อนนะ ทำไมพี่ไม่เข้าไปข้างใน
นี่
มันดึงๆอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี่ไงเราให้เห็นความแตกต่างไงอันนี้เรายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะครับผมอากาศแบบประเทศไทยแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในบ้านไหมที่เขาบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่แล้วก็เน้นความถ่ายเทสะดวกความเย็นสบายความกว้างอะไรเงี้ยแต่บอกก่อนว่าวันนี้เรามารีวิวบ้านของศุภาลัย
อ่า
ครับพี่
นะครับผมเขาเน้นความกว้างความสบายถูกไหม
ใช่
ถ้าสมมติคุณเอาตัวคนตัวผอมๆนี่
ต้องไปฝั่งนู้นด้วย
คุณยืนยังไงก็กว้าง
อ่า
กว้างอยู่แล้ว
คุณยืนยังไงก็กว้าง
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรีวิวบ้านที่ว่ามันกว้างจริงๆเนี่ยมันจะต้องใช้คนอีกประเภทหนึ่ง
คนตัวใหญ่ๆหน่อย
อืม
ถูกไหม
จริงพี่จริงจริงพี่
เฮ้ยมึงเงียบก่อนดิ
เอาผิดคิวแล้ว
ยังไม่ได้เชิญเลย ยังไม่ได้เชิญมึงเงียบก่อน
ข้างนอกร้อนนี่
เอาเข้ามาเข้ามา
ไหนๆก็มา
นี่ฮะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนๆวันนี้เรามารีวิวบ้าน
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่ามันกว้างถ้าสมมุติเอาคนผอมๆมามันกว้างไหม
โอ้โหใครที่แคบๆคนผมอยู่ก็สบาย
ใช่ไหม
แต่ถ้ากว้างจริงต้องแบบนี้
ใช้ผม2 คนอย่างเงี้ยแล้วมีพี่บางอีกคนหนึ่งเป็นลูกหมู3 ตัว
ครบแก๊ง
วันนี้จะมาดูว่ามันกว้างจริงไหมแล้วคุณคอยเช็คเลยนะตามจุดต่างๆว่ามันกว้าง
ใช่ ถ้ากว้างจริงนี่ผมต้องอยู่สบายเฮ้
นี่ แล้วอันนี้โซน
โธ
เข้ามาแล้วก็จะเจอโซนมุมห้องนั่งเล่นกระเถิบเข้ามาตรงช่วงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมห้องรับประทานอาหาร
นี่โอ้ใกล้ๆกันเลย
อืม
ใช่เพราะว่าถ้าเรากระเถิบไปดังด้านนู้นนะคะตัวห้องครัวก็คือจะค่อนข้างโปร่งโล่งเพราะว่าตรงเนี้ยเราก็จะกั้นในส่วนของตัวครัวเอาไว้ให้แล้วอย่างมิดชิดกระเถิบมาก็คือตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอน
ตรงนี้ ตัวนี้ อันนี้คือห้องนอนด้านล่างเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่แบบเดินขึ้นลงกระไดไม่ไหว
อืม
ก็ลองดูดิความกว้าง
โอ้โห
กว้างขวาง
ความกว้าง
โอ้ยพอดีได้อยู่
นี่
นี่
โอ้โห
นี่ไง
นี่ทำไปติดของวางอยู่ผมกระโดดลงเตียงแล้วนะเนี่ย
นี่ไง
ถ้าเราขึ้นมาเนี่ยค่ะตัวบันไดชั้น 2แล้วก็ขึ้นมาจะมีราวบันไดจับให้นะคะแล้วก็ข้างบนยังมีสเปซในส่วนของพื้นที่ตรงกลางที่สามารถวางโต๊ะวางตู้ได้นะคะ
ครับ อ๋อ ได้หรือว่าถ้าสมมุติจะจัดเป็นโซนแบบมีทีวีติดตรงนี้สักหนึ่งตัว
ก็ได้ใช่ค่ะ
ผมว่าก็พอได้คุณลองดูดิกว้างไหมลงไปดิ
โอ้โห
โอ้โห สบาย
กว้างไหมฮะคุณ อย่างนี้คือกว้างไหม
กว้าง
แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้องนอนด้วยกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นตัวห้องนอนใหญ่เราจะอยู่ด้านหน้านะคะเป็นตัวห้อง
นี่
master เลย
ใหญ่จริงเปล่าดู
โอ้โ
นะคะ
ดิ
ห
จะค่อนข้างโปร่งโล่ง
สะดวกสบายเลยเฮ้ยห้องนอนอันนี้คือห้องนอน
ได้พี่
master
ใช่ค่ะ
นะครับผมตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวพร้อม
ตัวใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกเลยคือยืนอยู่หน้าบ้าน
อ่า
กับเดินเข้ามาในบ้าน
โอ้คนละอย่างกันเลยนะ
อากาศคนละอย่าง
เออ
อากาศคนละอย่างต่อให้คุณเปิด เครื่องปรับอากาศไม่กี่ตัว
ครับผม
ผมว่าอยู่นะเพราะว่าฟังก์ชันของบ้านแล้วก็การออกแบบของเขาเนี่ยโครงสร้างของเขาต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรองรับเรื่องของสภาพอากาศเรียบร้อยให้มันสามารถถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็ที่เป็นบ้านรูปแบบใหม่ของศุภาลัยเนี่ยที่เป็น Tropical Modern Series ตัวเนี้ย
ครับ
แล้วผมไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว นะผมใครที่สนใจคุณสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนฮะคุณ
เว็บศุภาลัยครับเฮ้
นี่
ชื่อเว็บอะไรพี่
ก็ศุภาลัยนะ
นี่เราผมขึ้นช่องทางไว้
อ่า
นะผมจากเว็บไซต์อะไรนะ
ศุภาลัยครับผม
นี่ แล้วก็วันนี้
ครับพี่
อย่างที่บอกว่าทางศุภาลัยเนี่ย ชวนเรามากินหมูกระทะที่บ้าน
อ่า
ให้ทดสอบได้เลยว่าบ้านเนี่ยมันถ่ายเทอากาศดีจริงไหม
อ่า
แล้วก็มันโปร่งมันโล่งมันสบายมันเย็นจริงไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปตามหากันไหม
อืม
อ่า
สำหรับหมูกระทะเสาไฟฟ้าของแท้ 100% อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่มาซื้อบ้านที่นี่เอ้ยตามช่องเรามาอยากกินหมูกระทะ
อ่า ใช่ ครับ
คุณจะต้องเดินไปต้นไหนเพื่อไปดูเบอร์
เชื่อผมไหมพี่
โอ้โห
ว่า
เขาไม่เดิน <laughs> ไม่มีใครเดินหรอกอาอยู่เนี่ย
เขาสั่งออนไลน์เอาก็ได้
เออ
นี่ออนไลน์มันหมูกระทะเฟซบุ๊ก
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้หมูกระทะเสาไฟฟ้ามันต้อง
เดี๋ยวไม่ได้ feel
มันต้องเสาไฟฟ้าเดี๋ยวผมมอบหมายหน้าที่ให้คุณ
ได้ครับ
อ่า
คุณทดสอบเลยแต่ละจุดแต่ละมุมในบ้านว่ามันกว้างจริงไหม
ได้เลยพี่
ว่ามันเย็นจริงไหมตรงไหนคุณเอามือยื่นเข้าไปเอ้ยร้อนตรงนี้ร้อน
ผมแจ้งเลยนะผมโทรแจ้งนะ
คุณแจ้งเลยคุณแจ้งเลย
อ่า
เดี๋ยวผมลุกก่อน
หรือว่าตรงไหนให้พี่ผมตรงนี้ผมนี่
เอาแย่ดูเลย
เย็นนะ
เย็นโอ้โห
โอ้โห
บอกเลยในนี้ยังสบาย นี่
โอ้ยังเข้าได้เลยกว้างขวางเลย
โอ้ย
กว้างขวาง
โอ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยังเข้าได้อยู่นะ
โอ้โหเป็นไง
ว่าชักแคบแล้ว พอมึงทำตัวอย่างเงี้ยมันเริ่มแคบแล้วมันเริ่มไม่กว้างแล้วไปฮะทุกคนฮะเดี๋ยวเราออกไปตามหาหมูกระทะเสาไฟฟ้ากันนะไปฮะ
ไปครับ
ต้นไหนวะเนี่ยเฮีย
เริ่มต้นตากแดดฮะ
เดินอีกแล้ว
<laughs> นั่นดิ
เราจะไปตามหาหมูกระทะเสาไฟฟ้า
อ่
อืม
นะครับผมซึ่งไม่รู้ตอนนี้อยู่ตรงไหนด้วย
า นั่นสิ
อืม
นะครับผมเมื่อกี้นี้พี่ที่ดูแลโครงการพี่เซล
ครับพี่
บอกว่า อันนี้เตรียมร้านมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดินหาหน้าเจือนไปแล้ว
<laughs> เอาไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ชินไง
ไม่เตรียม
ไม่ชินกับช่องเราไง
เออ
คุณ
เอา
ผมเต็มน้ำมันแล้วพี่
นี
โอ้โหเตรียม่พร้อมซะด้วย
นัดถามพี่เขาดิ
เออ
บอกพี่
แถวนี้มันมีตรงไหนที่มีพวกแบบเสาไฟฟ้าที่แปะป้ายหมูกระทะไหมพี่
ไม่หมูกระทะไม่แน่ใจนะ
ครับผม แถวนี้ไม่มีร้านหมูกระทะเลยใช่ไหมฮะ
จะสั่งหมูกระทะมากินนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อก็ ดูใน Google ก็ได้นะ
เห็นไหมพี่เขายังรู้เลย
อันนั้นมันหมู Google พี่เราอยากหมูเสาไฟฟ้า มีไหม
ไม่มี
เข้าบ้านเนี่ย
เราไปเดินหาก็ได้พี่ เอาด้วยนะ แล้วก็สั่ง Google
เอาจริงนะ
พี่เขาแนะนำถูกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเสาแม่งเอี่ยมๆเลย เห็นชัดๆเลยเสาแม่งใหม่กิ๊ก
ใช่
คือบางช่อง
ฮะ
เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงนั่งรถแน่ๆแล้วก็ขับไปมึงรู้อยู่แล้วตรงนี้มีเสา
อืม อ่า
ใช่
รู้ไหมตอนนี้
อ่า <laughs>
ไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้เลย
ไหนรถอ่ะ
รถพี่บัง
นี่ไงคนขับรถอยู่เนี่ย
คนขับก็อยู่นี่
กูพาคนขับรถมาเดินกับกูอ่ะแล้วเฮ้ยอันนั้น
เฮ้ย
ริเวอร์พอยน้ำจิ้มรสเด็ด
อุ้ยแม่งแดดเลียซีดไปหมดแล้ว
นี่
คิดว่ายังอยู่ไหม
นี่ฝั่งนี้ยังอยู่อ๋อสวัสดีครับ
ครับตามหาหมูกระทะเสาไฟฟ้าครับป๋า
ใช่ครับผมพอรู้ไหมฮะว่าเสาไหนมีหมูกระทะบ้าง
ใช่ถ่ายยูทูบป๋า ลูกพี่บอกว่าไม่ต้องหาไปโรงพักก่อน
<laughs> อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเนี่ย
อ๋อได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ความปลอดภัย
นี่ขนาดเราเดินตรงถนนเขายังมาเขายังเรียกเลยนะ
<laughs> เรายังเอาอีกเหรอ
ชัดเจน
นี่เราไม่ได้อยู่ในห้างเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคุณเจอแล้วเสาแรก
เจอแล้วเดี๋ยวผมโทรเลยติดไหม
เอ้าติด
เฮ้ยเออเอา
เบอร์ถูกปะเนี่ย
เอ้าติดดิ
มึงถือดิ
มีเรื่องแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
ร้านลิเวอร์พลอยหมูกระทะป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ร้านเราปิดชั่วคราวอยู่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ไม่เปิดเลยเหรอพี่
ยังเลยจ้า
มี
ว่าจะเปิดวันที่ 1
น้ำจิ้มเหลือไหมพี่ ขอน้ำจิ้มอย่างเดียวก็ได้ ได้ครับ
เดี๋ยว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 
เฮียกูอ่านออกว่าเฮีย
เอาหมู
เฮียเอาหมู เฮียโอหมูกระทะ แต่เบอร์
เราจะรู้ไหมเนี่ย
ถือว่าเสาร์นี้
ไม่ผ่าน
ไม่เปิดไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อ่ะ
ครับผม
แล้วไปเสาต่อไป
ไป
แล้วก่อนที่คุณตำรวจคุณลำตรวจจะวนมาอีกรอบหนึ่ง
<laughs> จะมาอีก เฮ้ย ไม่ใช่เสาไฟไหมเหรอ
เสาศาลานะคุณ
โอ้เอาเหอะเดอะแฟนหมูกระทะ
ตอนนี้เราเจออีกแล้วฮะทุกคนฮะ
อืม
อันนี้เราอนุโลมไหม
อนุโลมเถอะ
แต่ว่าเราลั่นวาจาไปเลยนะว่าเราจะเอาแต่เสาไฟฟ้าคุณถ่ายรูปไว้ก่อนถ้ามันไม่มีจริงเดี๋ยวมาเอาอันนี้ถามป้าไหมป้าจ๋า ป้ามีหมูกระทะขายไหม ไม่มี <laughs> ป้าไม่ขายหมูกระทะเหรอป้าเคยเห็นพวกป้ายแปะตามเสาไฟฟ้าไหม หมูกระทะต้นไหนป้าจ๋า ต้นนู้นเหรอฝั่งตรงข้ามนี่เหรอเอาแล้ว
เฮ้ย
คุณ ขอบคุณจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับตรงเสาตรงนู้นมี ต้นไหนจ้าป้า โอเค
อ๋อไปไป
ใช่ไหมเนี่ยรับจ้างราคาถูก
เรียบร้อย 6 ล้อรับจ้างทั่วไปฮะ ป้าไหนหมูกระทะ
<laughs>
ขอบคุณครับ คืออากาศประเทศไทยเนี่ยนะ
อ่า
tropical
Tropical
tropical ก็คืออากาศร้อน
ใช่ ร้อน
ร้อนนะครับผม
ใช่ตอนนี้จะเริ่ม hospital แล้ว
อะไร
เริ่มต้องการโรงพยาบาลแล้ว
hospital
เอา hospital แล้ว
hospital แล้ว
เริ่ม hospital เฮ้ย
เฮ้ย อะไร เฮ้ย
อะไรเนี่ยเงินด่วนไหมเนี่ย
เจ๊แอล
หมูกระทะ
หมูกระทะ
เฮ้ย
ลองทุกคนฮะเจ๊แอลหมูกระทะชัดเจนแต่มันไม่ใช่เสาไฟฟ้านะมันเสาไฟส่องสว่าง
มันก็ มีคำว่าไฟก็เอาแล้ว
<laughs>
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับเจ๊แอลหมูกระทะไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่
พี่ตอนนี้เปิดไหมเอ่ย
ยังไม่ได้เปิดค่ะเปิดอาทิตย์หน้าของมันแพงอะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยอะจ้ะใช่
เจ๊แอลไม่ได้เปิดเลยครับหมูกระทะตอนนี้หมูมันขึ้นราคาเนาะ
ใช่อะพี่แล้วมันไม่ไหวอะน้ำมันทั้งหมูทั้งน้ำมันเลยตายอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปพี่
CFC
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่มีหมูกระทะไหม ตอนนี้กูอิจฉาอยู่คนเดียวเลย
ใคร
ไอ้โก๊อต
เออ
ผมไม่รู้ทำอะไรอยู่
โอ้
แต่น่าจะชิลแหละ
เฮ้ย
หรือว่าพลอย
เรือพออยู่นี่
เจ๊แอลนี่เอ้ยเขาขี่กันอยู่เจ๊แอลอยู่นี่ปิดแล้ว
เรือพออยู่นี่
หรือว่าพลอยก็ปิดแล้ว
ปังปัง
ปังปังเต็งหนึ่งหมูกระทะ
เฮ้ยน่าสนใจ
จัดไปฮะปังปัง
ลองฮะ
เอ้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นไอ้นี่นะ
นะ
นาทีนี้เอาไหม
เอาหมดอะตอนนี้
ตู้เย็นไหม
โทษอยู่ข้างๆกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับร้านหมูกระทะหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เปิดไหมครับพี่วันนี้
เปิดจ้า
เฮ้
เฮ้ย
ย
พี่มีบริการส่งใช่ไหม
ศุภาลัยโครงการใหม่อะพี่ตรงเข้ามาซอยวัดส้มเกี้ยงอะ
ส่งตรงหมู่บ้านศุภาลัยพายบางใหญ่ครับพี่เป็นหมู่บ้านโครงการใหม่ Tropical Modern Series ครับพี่
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่ตรงมาเลยพี่แยกกับตรงเลยตรงอย่างเดียวเลย
ไม่พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปรับเองเอา ทุกคนฮะหาพารากินดูฮะ
เราก็ยังอยู่ที่ตลาดชุมชน
ไม่ไหวแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ขอพี่เขาขี้
โอ้ถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
ดีนะพี่เขารู้จัก
อ๋อรู้จัก วันนี้พี่เขารู้จักด้วย
พี่เขาเลยถ่ายรูปไว้เดี๋ยวไปโพสต์บอกว่าวันนี้EaterOat มาขี้บ้านผมครับ
โอ้ประเด็นคือฝนตกแล้วพี่ตอนเนี้ย
เอาแล้วไง
พี่ดูพายุเนี่ยตอนนี้กระหน่ำเลย
แรงนะพี่หลบ
ชุบ
ตอนนี้เราอารัมมารวยหน่อยไหม
ยังไงเนี่ย
ฝาบ้านเราเอา <laughs> ถังขยะเราเอา
คือเราไม่เว้นแล้ว
เราไม่
คือเจอป้ายปุ๊บเอาเลย
ขอแค่มีป้ายต้นกล้วยกูยังเอาเลยถ้ามีอะ
พี่กิโลขวาแล้วนะ
อะไรนะ
เดินมากิโลขวาแล้วพี่ กลับอีกกิโลนึง
เก่ง สุดยอด
อ๋อไปชมเขาซะแล้ว
ไม่ได้ใช่พี่ชม
เอาไปชมสุดยอดซะแล้ว
เออ
กูเก่งแล้วอ่ะ ทุกคนฮะ ระหว่างที่เรามาหลบฝน
อ่า
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่น้องซีหมูกระทะ
อ่า
ถ้าได้อันนี้คือจบเลยไหมรีวิว2 ล้านพอ
กลับเลยไหม ใช่
2 ล้านนะ
อ่า
ครับ
กูโบกรถกลับเลยนะ
อ่า
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับใช่ร้านน้องซีหมูกระทะหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ร้านเปิดไหมครับพี่
เปิดค่ะ
เฮ้ย
ไปพี่จัดเลย
พี่ส่งไหมเอ่ย
ส่งดิอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ตรงศุภาลัยพรายบางใหญ่ครับพี่มันเข้ามาทอยวัดส้มเกี้ยงอ่ะ
ซอยวัดต้มเกี้ยงแล้วทำไมว่าไปทางตลาดชุมพลล่ะ
ชุมพลอีกแล้ว
เสียงเหมือนร้านเมื่อกี้เลย
พูดบอกตลาดชุมพลก็งงไปใหญ่เลย
นั่นไงร้าน
อ๋อเหรออันนี้เจ้าเดียวกันเหรอพี่
นั่น
เจ้าเดียวกัน
อ้าวเรียบร้อยเลยตอนนี้พี่มาส่งยังอ่ะ
ก็ยังไม่ได้สั่งเมื่อกี้เนี่ย
พี่มาส่งที่โครงการเลยฮะ
พี่อยู่ฝั่งเดียวกับคุณไก่ห้าไหม
มันก็ข้ามสะพานทางตะดอนมาแล้วมันก็จะมาผ่านหลังตลาด
พี่รบกวนพี่หนูรบกวนเถอะหนูคุยมาสักพักแล้วหนูไม่ได้กินแน่
พี่รบกวนนะ
ได้แล้วถ้าพี่มาถูกพี่เอามา2 ชุดเลย502 ชุด
ผมหิวแล้วนะ
ผมโมโหแล้วผมโมโหหิวแล้วเนี่ย ตามนั้นพี่ถ้ามาไม่ถูกโทรมาแค่นั้นแหละครับผมขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ
ผมไม่ได้พี่แย่เลย
ผมแย่มาสักพักแล้ว
ใช่
เฮ้ยตอนนี้ผลโอเคเราอีกสักนิดไหม
อ่ะ
ก่อนถอดใจก่อนกลับ
ไปดูอีกหน่อย
อีกหน่อยนึง
ได้
อีกหน่อยนึงพอเลย
ฮะ
ไปฮะทุกคน
อ่ะ
เนี่ย ป้ายก็ชัดๆแปะก็ต้องเยอะแยะป้ายเนี่ย
เออ นั่นดิ
ศุภาลัยไพรบางใหญ่
อ่ะ
ไปเลยไหม
อะไรอ่ะ
แท็กซี่ไปแท็กซี่มาพี่โบก
เฮ้ ยเจอแล้ว
เจอป้ายเหรอ
ไม่แท็กซี่
ไปดิไปดิ
ไปดิบอก
โบกโบก
สรุปเราได้มาเพียงหนึ่งร้านฮะชื่อร้าน
ครับผม
ปังปังเต็งหนึ่งหมูกระทะ
อ่า อ่า
กับน้องซีซึ่งเป็นร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน ฮะ
เดี๋ยวเราไปกลับไปที่บ้านกันดีกว่า
อ่า
แล้วผมคอสรออยู่บ้านแล้วโหไอตอนนี้ไอตัวนั้นไม่รู้เป็นไงบ้าง
หน้าเนี่ยเราตากฝาแดดลุยฝนให้เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> มาครับ บ้านสวยไหม
อ่า ไหนสวย
เห็นไหม
เออ
เห็นไหมทรงสวยไหมทันสมัยไหม
เท่าไหร่15 ล้าน
เฮ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
สี่จุดกว่าเองป๋า
ตู้สวยถูก
นี่
อันนี้เราถ่ายไหม
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหมป๋าเราไป20เอาอีกไหมคอนเทนต์แบบนี้
ไม่เอาแล้ว <laughs> ฝั่งนั้นมาก่อนด้วย
เฮ้ย
ผมว่า
เสียงมึงมาก่อนใครอะ
ทีหลังสั่งอยู่บ้านศุภาลัยดีกว่า
นะเพราะว่าอยู่ที่บ้านไงสบายไหม
ง่ายกว่า สบาย
เออก็สบาย
ใช่คุณนะสบาย อยู่บ้านชิลแล้ว อยู่แต่แรกเลยผมว่า
แล้วหมูกระทะ
โอ้อย่าเลย ผมว่าอย่าเลยผมดูใน Google น่ะดีแล้ว
มาฮะทุกคน
ครับผม
มาสักที
โอ้โห รอตั้งนาน
มาได้สักที
ผมเนี่ยรออยู่บ้านจนเหนื่อยเลยพี่
ใช่ฮะ โอ้โห
เหนื่อยแย่เลยดิ
จนสุดท้ายเราดันด้นจนไปได้มา
ครับ
ใช่นี่
จริงๆอันนี้คือหมูกระทะเสาไฟฟ้าของแท้
ผม
แท้แน่นอน
แบบ original แบบคลาสสิกที่แปะอยู่บนเสาไฟฟ้าได้มาปริมาณ1ถุงอย่างนี้หนักๆเลย
อ่า หนักอยู่นะ
ครับผม
หนักอึ้งเลยไม่ได้หนักอะไรฮะน้ำซุปก็ปาไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่ ครึ่งโลเนี่ย
นี่ฮะน้ำซุปก็ปาไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อ่า ครับผม
แล้วผม
โอ้โห
โอ้ก็ได้ซดน้ำกันแล้ว เดี๋ยวเรา unbox กันก่อนว่า500 บาทเนี่ย
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างอันนี้คือผัก
ผักหนึ่งถุง
กูว่าคงแพงจริงแหละ
ใช่
เออ
กูมารบ้านกูยังกินเยอะกว่านี้อีกนะ
โอ้โห
โอ้
มาสู่โซนหมู
อ่า
เอ๊ะมันเบาๆแล้วนะ
เฮ้ยทำไมหวงอ่ะ
แล้วไอ้เบาๆนี่คือรวมน้ำจิ้มด้วยนะเนี่ย
แกะดูปริมาณของเนื้อสัตว์
อ่า
นะครับผมข้างในไม่พอนะ
อ่า
มีน้ำจิ้มมา2 ขวด
อ่า
น้ำจิ้มแบบอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้แบบหมูกระทะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ
และอีกอันหนึ่งคือซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ให้มาเต็มๆเลย2 ขวดนะครับผม ในซองอีก ยังไม่ถึงหมูอีก
ใช่
มีวุ้นเส้นฮะดูนะ
วุ้น เส้นคุณภาพ
วุ้นเส้น1 ถุง
อ่า
ปึ๊บขึ้นมา
พี่มาดูอันนี้สี่คนจริงๆ
นี่ไง
พี่ได้กี่ชิ้น
อะไรอ่ะ
ตามสูตร4 อัน
สี่ชิ้นคนละชิ้น
คนละชิ้นปูอัดได้คนละชิ้นมีโควต้าแค่นั้น
500กัดกันคนละคำ
ได้แค่นั้นกุ้ง4 ตัวฮะของคุณกี่ตัว
กุ้งสี่ตัว สี่ตัวเหมือนกัน
คนละตัวไงตามที่เราวิเคราะห์ไว้500 บาทสำหรับ4
อ๋อ
คน
อ่ะ
กุ้งได้มา4 ตัวแบบนี้
ไป
เนื้อแล้วสุดท้ายเนื้อแล้วปึ๊บขึ้นมา
ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว โอ้เอ๊ะ
คุณดูปริมาณหมูกระทะ500 บาท
ครับ
อันนี้คือปริมาณหมูกระทะ500 บาทฮะทุกคนฮะ
อ่า ไหม
ปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
มันเลยนะ
มันแค่มันก็ประมาณ1 ขีดแล้ว
ดังกรอบ
อันนี้คือปริมาณเนื้อสัตว์500 บาท
ครับผม
นะครับผมทุกอย่างมันแพงขึ้นไปหมดแล้ว
อ่า
แต่เบื้องต้นเนี่ยผมดูจากหน้าตาเนี่ยอันนี้เอาแบบไม่อคตินะ
ครับพี่ อ่า
ทำมาดีนะกลิ่นหอมนะอ่ะคุณดู
อืมอืม ในนี่มีแค่หมูอย่างเดียวแล้วพี่มีเนื้ออย่างอื่นไหมเนี่ย
มีหมูดูจากตามีหมูมีปลาหมึก
อ่า อ่า
มีหมูมีปลาหมึก
มันมีแล้ว
มันหมูมี
อ่า
นะผมรู้สึกว่ามีแค่นั้นด้วยซ้ำ
<laughs>
อ๋อไม่มีเพิ่มเติมเลย
ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยเหรอ
ก็เราสั่งหมูกระทะไง
อ๋อ
ไม่มีเราทดลองชิมกันเลยไหมนี่
จัดไปพี่ ยังไม่เปิดเตาเปิดเตาก่อน
เดี๋ยวเราทดลองชิมน้ำจิ้มกัน
ครับ
อ่า
นะครับผมน้ำจิ้มเขาให้มา2แบบ
ผม
อ่า
อันดับแรกเลยคืออันนี้ฮะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อ่า
ซีฟู้ดไหมคือสีอ่ะใช่แต่รสชาติมันออกแนวน้ำจิ้มหมูกระทะมากกว่า
อ่า อืม
เหรอ
แล้วก็มีกลิ่นพริกเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มพริกเปรี้ยวมา
ใช่เพิ่มเปรี้ยว อ่า
เค็มมี
มี
หวานมีเผ็ดมีเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดก็ครบรสนะก็ถือว่ารสชาติดีนะอีกอันหนึ่งฮะทุกคนฮะอันนี้คือน้ำจิ้มหมูกระทะ
มี อ่า
เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะที่รสชาติเด่นไปทางเปรี้ยว
ฮะ
น้ำจิ้มโอเคต่อไปตัวหมูหมักเรานี่ ตัวหมูหมักฮะทุกคน ข้าวหนึ่งถ้วย
อ่า
เอาหมูนี่ใส่ แตงกวาลง
อืม
หมูกระเทียมนี่
<laughs> โอเคนั่นเลย
รสชาติคุณว่าเป็นไง
ผมว่าถ้าเอาไม่จิ้มนะหมูกระเทียมหมูกระเทียมเลย
แต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มบวกกับน้ำจิ้มเข้าไปนี่
เดี๋ยวผมลองจิ้ม
ปึ๊บ
จุ่มเข้าไปแบบนี้ มันคือหมูกระเทียมเปรี้ยว
จุ่มน้ำจิ้ม แค่นั้นเลย
แล้วตอนนี้เรานั่งกินอยู่ที่ไหน
ศุภาลัย
อยู่ในบ้านศุภาลัยรูปแบบใหม่
ศุภาลัยใช่ ฮะ
อ่า
แล้วผมเป็นรูปแบบของ Tropical Modern Series
โมเดิร์น ใช่ครับผม
นะครับผมที่เขาออกแบบมาให้หนึ่งคือทันสมัยมากขึ้น
อ่า
ตอบโจทย์แบบคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับผมแล้วก็2คือเหมาะกับสภาพอากาศแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนไทยสามารถไปดูได้เลยในเว็บไซต์ของศุภาลัยเนาะ
ใช่
ครับผม
ดอท
.com
www.supalai.com
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ไหมพี่
ใช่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 
ใช่ใช่
โอเค
วันนี้เราคร่าวๆประมาณนี้
ครับพี่
อาจจะไม่ได้กินให้ดูจริงจังวันนี้ก็คือเรื่องของการตามหาหมูกระทะเสาไฟฟ้าของจริงใครดูแล้วชื่นชอบ
อ่า ฮะ อ่า
ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้EaterOat
ครับผม
แล้วก็ทีมงานเรา
ลาไปก่อน
ขอตัวกินข้าวกันก่อนแล้วกัน
ครับ
ใช่
นะผมวันนี้ลากันไปก่อนนะทุกคนนะ
ผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บังมา กล้องตัดละ
<laughs>
มา